สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อาช่วงบ่ายๆครับของวันที่ สิบสาม ครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเฮาก็ถือว่าเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ครับมื้อนี้หลังจากห่างหายกันไปสองวันนะครับทางแอดวิไลนะครับได้ติดธุระนะครับเป็นงานขาวดำนะครับภายในหมู่บ้านไกลเลียนเคียงกัน บ่ได้นำคลิปมาฝากปีตอนน้องนะครับสองมือเต็มๆก็ขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับออกมาบ้านสวนรีบฝ่าวเอาตัวเลขแนวทาง มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกัน เพราะว่า โค้งสุดท้ายแล้วนะครับมื้อนี้กับวันที่สิบสามกันแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับที่เอามาฝากมาตอนกันเป็นแนวทางของเลขล็อกลับๆนะครับ ได้มาใหม่ๆสดๆกันเลขล็อกลับๆประจำงวดวันที่สิบหกครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่าง น่าติดตามมากนะครับ เอฟ ซี ขอบอกการันตีได้เลยว่าน่าติดตามมากเพราะว่าแนวทาง กับบ่หลายโตนะครับถูกใจ เอฟ ซี คนงบหน่อยกันเลยนะครับ อาสิเป็นตัวใดนั่นนะครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันเอาครับมื้อนี้นะครับ ได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกันแล้ว นะครับ เป็นแนวทางครับเลขล็อกลับๆเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ว่าแนวทางตัวเลข อของ เลขล็อกมาลับๆนี่นะครับ สี่ถูกอกโดนใจคุณแม่กันซ้ำใดนะครับอ่าเข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ นี่ครับปรากฏตัวแล้วนะครับแนวทางของเลขล็อกลับๆครับสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แนวทางครับเป็นบนล่างเด้อครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีคุณพ่อคุณแม่ครับถูกใจกันเลย นะครับแนวทางครับมีสี่คู่แค่นั้นนะครับ เลขล็อกมาลับๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับคลิปนี้เพราะว่าแนวทางครับถือว่าได้มาใหม่ๆสดๆกัน อ่านะครับตัวเลขแนวทางครับ ถูกใจคนงบหน่อยกันเลย ครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆเด้อครับสิให้ เอฟ ซี เฮา ทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แนวทางบนล่าง วิ่งบนล่างนะครับเอาย้ำว่าเป็นบนล่างแปดเม็ดเดียว ครับแปดเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับที่ทางแอดวิไลบอกว่า ถูกใจแน่นอน ถูกใจคนงบหน่อยนะครับ วิ่งบนล่างแปดเม็ดเดียว แนวทางครับชุดสองตัวครับมีอยู่แค่สี่ชุดนะครับอ๋อสี่ชุด มีครับแปดหนึ่ง แปดแปด นะครับแปดห้า แปดสาม สรุปแล้วเบิ้งตัวเลขแนวทางครับของเลขล็อกลับๆแปดจะเป็น หลักสิบนะครับแล้วก็มีแนวทางชุดเป่าตัวหนึ่งก็คือแปดแปด แปดจะอยู่หลักสิบนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันนะครับ เลขล็อกลับๆสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แนวทางครับเพิ่นเด่นสองคู่นะครับ เด่นไปที่แปดหนึ่งกับแปดสามนะครับเด่นไปแปดหนึ่งกับแปดสาม คุณพ่อคุณแม่มักคู่ใด หรือสิว่า นะครับมักแบบใด นะครับเพิ่นว่างวดนี้แปดมาให้เห็นแน่นอนนะครับ ได้พูดคุยกันกับ เลขล็อกมาลับๆนะครับ อย่างไงแปดต้องมาให้เห็นว่าสั่นเพิ่นว่านะครับ เอฟ ซี เอาคุณพ่อคุณแม่มีความคิดต่างเป็นยังไงนะครับ พิจารณาได้ นะครับแปดต้องมาให้เห็นนะครับเพิ่นฟันไปเลย วิ่งบนล่างแปดเม็ดเดียว แล้วก็สุดประกบคู่ครับสี่ชุดแค่นั้นน่าติดตามมาก นะครับแนวทางเป็นบนล่าง อ่าครับทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับมีแปดหนึ่งครับแปดแปด แปดห้าแปดสาม เพิ่นเด่นไปที่แปดหนึ่งกับแปดสามนะครับแปดหนึ่ง แปดสาม เป็นตัวเด่น อ่านอกนั้นคือสิเป็นตัวรองนะครับแปดแปดกับแปดห้านี่คือสิเป็นตัวรองนะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางถูกอกดนใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับมักเลขวิ่งของเพิ่น อ่าเพิ่นก็ถือว่าการันตีได้นะครับแปดจะต้องมาให้เห็นแน่นอน คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องมีตัวเลขที่มักที่ชอบในดวงใจอยู่แล้ว ครับลอง ลองเอามาประกบกับเลขวิ่งของเพิ่นลองเบิ่งนะครับ เอาแปดไปประกบคู่ได้ นะครับเพื่อมีโชคมีหมานนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้มีโชคมีลาภกันครับเพราะว่าแนวทางบ่หลายชุด แล้วก็เลขวิ่งสำหรับสายวิ่งนะครับ วิ่งไปที่แปดเม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายแลนเฮา เอาครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน ฝากเอามาฝากมาตอนกันนะครับหลังจาก ห่างหายกันไปสองวันเต็มๆนะครับติดธุระ บ่ได้อัปเดตคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายกันแล้ว ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยนะครับหลังจากมื้อนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามแล้ว อ่า FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางช่องเฮาสิเริ่มปล่อย นะครับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักเป็นโค้งสุดท้ายให้ FC เลย นับตั้งแต่หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับอ่าสิปล่อยคลิปเป็นโค้งสุดท้ายแต่ละสำนักให้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ FC ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วสำหรับแนวทางเลขล็อกลับๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาแค่นี้นะครับ วิ่งบนล่าง แปด เม็ดเดียว และการแนวทางครับมีอยู่แค่สี่ชุดแค่นั้น ครับมีอยู่แค่สี่ชุดนะครับแปด หนึ่ง แปด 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 ห้า แปด สาม เด่นสองคู่ครับแปด หนึ่ง กับ แปด สาม นะครับ อ่ะขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ทั้งช่องทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับทุกคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับ กดหัวใจรัวๆให้อยู่เด้อนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์แอดวินไล่เก่าแล้วนะครับเป็นพิมพ์เกิดปัญหานะครับ พิมพ์ตอบคำถามของแอดมินบ่ได้นะครับได้แต่กดหัวใจรัวๆให้ทุกคอมเมนต์นะครับขอโทษขออภัยนะครับและก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์กัน ที่คอยเป็นกำลังแรงใจนะครับสิได้หาคลิปแนวทางจากสำนักต่างๆครับเอาเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ FC ได้เบิ่งเป็นแนวทางกันเปรียบเทียบกันว่าสำนักใดเฮาน่าติดตาม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เฮาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อาครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากลากันไปอ่าด้วยภาพบรรยากาศทองไห้ทองหน้านะครับ อ่าออกมาบ้านสวนเอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าสุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านนะครับอ่ากินข้าวแลงแซ่บนอนหลับ โศกๆมันๆแล้วก็อย่าลืม เลขล็อกลับๆนะครับพิจารณาเบิ่งซีคู่แขนๆฝากพี่ตอนน้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ